เปลี่ยนสวิตช์กระจกประตูรถยนต์ครับผม ใช้ไขควงงัดขึ้นมาเลยนะครับ ของเดิมก็จะพังครับมีสวิตช์หลวมนะครับ ตอนงัดขึ้นมาก็ระวังหน่อยนะครับ ถ้ามีพลาสติกในการงัดก็ดีครับ จะได้ไม่เป็นรอยนะครับ นี่ครับ ของเดิมนะครับที่มากับรถนะครับ ตัวนี้ตัวที่ค้ำสปริงพังแล้วนะครับ ตัวนี้ของใหม่ครับของใหม่ ตัวนี้จะให้เทียบนะครับของเก่ากับของใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ที่ซื้อมานะครับ สั่งมานะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะครับ ของเก่าจะมีตัวรางครอบตัวนี้นะครับ เราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับ ดูของเก่านะครับ ของเดิมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะที่ฝาครอบนะครับ จะมีตัวที่รองปุ่มกดอยู่นะครับ เราต้องถอดไอ้ตัวครอบตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้จะเป็นรถนะครับ เป็นรถไอ้ ฮอนด้าแอคคอร์ด นะครับ ปี 2005 นะครับ กดด้านข้างเขานะครับ กดตัวที่เป็นสลักล็อกนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ มีสกรูยึด3ตัวนะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าเลยนะครับ เดี๋ยวลองกดดูนะครับ เปิดสวิตช์กดดู ครับ แต่ก่อนของเดิมจะค้างนะครับผม กดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ บางทีกดขึ้นก็ค้างยาวนะครับ กดลงก็ค้างนะครับ โอเคครับ เปลี่ยนเองได้ง่ายครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ